นี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับคัน Attacker Serious ครับ อ่านว่า Serious นะครับ นี่ครับผมไปดู Google มาแล้วครับ Google อ่านให้ผมฟังครับ Serious
Been so long, been so long. Why you keeping me waiting?
สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะครับ ขออนุญาตครับ ก่อนไปตกปลามาแนะนำคันดีๆอีกหนึ่งคันนะครับ จากบริษัทริกเกอร์พัทยานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณไว้ในณที่นี้ด้วยนะครับ ที่ส่งคันมาให้ผมลองใช้ดูนะครับ คันนี้ก็คือคันนี้ครับ เห็นไหมครับ Attacker Serious ครับคำนี้อ่านว่า Serious นะครับ Serious บางคนอ่านว่า Serious Serious แต่จริงๆออกเสียงเป็น Serious หมายถึงจริงจังขึงขัง นี่ครับก็คือเอาจริงครับ <laughs> คัน Serious นะครับ นี่ครับเป็นคันยาว 8 ฟุตนะครับ นี่ครับดูไกด์ครับไกด์แข็งแรงมากครับ เหมาะสำหรับอัดปลาใหญ่นะครับ นี่ครับมีทั้งหมด 8 ไกด์ครับ นี่ครับไกด์ปลายก็เป็นไกด์แบบทิปท็อปสวยงามแข็งแรงนะครับ นี่ครับ ยาว 8 ฟุตนะครับคันนี้ สีบรอนซ์ครับ แล้วก็มีส่วนของตรงนี้ครับ ยาวครับส่วนของ เขาเรียกอะไรกริปเนี่ยครับท้ายคันเนี่ยครับมันยาวครับยาวหนีบได้นะครับ มันสะดวกครับนี่ครับก็คันนี้นะครับดูสเปคนะครับสเปคก็คือคันยาว 240 เซนติเมตรหรือ 8 ฟุตนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมดูให้ครับตัวหนังสือมันเล็กกล้องมันอาจจะโฟกัสไม่ได้นะครับ Power Max 6 กิโลกรัมรับน้ำหนัก ของ คู่ต่อสู้เรานะครับ ได้สูงสุดถึงประมาณ 6 กิโลกรัมมากกว่านั้นก็ได้นะครับ แต่ว่าเขาเจาะจงมาที่แม็ก6 กิโลกรัมนี่ครับ เป็นคันยาว 8 ฟุตแข็งแรงครับผมนี่ครับ เหมาะสำหรับ คันนี้นะครับ เหมาะสำหรับการใช้งานคือตกปลาบอครับ ส่งเหยื่อไปไกลๆในที่ที่ปลาแอบอยู่ไกลๆ 8 ฟุตส่งเหยื่อได้แน่นอนครับ แล้วก็ ตกตามแม่น้ำลำคลองทั่วไป หรือว่าถ้าไปตก ชายฝั่งก็ได้แต่ว่าไม่ใช่ตกเซิร์ฟนะครับ ก็คือตกในช่วงที่น้ำไม่แรง แล้วก็ตีไปตามแนวหินชายฝั่ง หรือว่าในคลองเหมือนคลองถ้าบ้านผมก็คลอง สะพานสารสินอย่างเงี้ยครับคันนี้ตกได้นะครับ8ฟุตไม่ยาวมากแต่ว่าอย่าเข้าใจผิดนะครับไม่ใช่คัน surf นะครับไม่ใช่การตก surf นะครับเป็นการตกปลาเล็กชายฝั่งนะครับคัน8ฟุตย่อมส่งเหยื่อได้ดีกว่าอยู่แล้วครับก็คือคันที่แข็งแรงแล้วก็ยาวอย่างเงี้ยครับเราสามารถ ถ้าไปตีปลาบ่อเราก็ปั้นเหยื่อที่มีน้ำหนักได้นะครับตีได้แล้วก็ถ้าไปตก ชายฝั่งเราก็สามารถใช้ตะกั่วที่มันลูกใหญ่หน่อยใหญ่กว่าคันทั่วไปถ้าเกิดว่าเราใช้คันเล็กๆไปตกบางทีตะกั่วมันใส่ลูกใหญ่ไม่ได้นะครับใส่ได้แต่ลูกเล็กๆตีไปมันก็ไม่ไกลนะครับแต่ถ้าคันนี้เราใส่ตะกั่วใหญ่ได้แล้วก็ตีไปไกลได้ครับโอกาสได้ปลามีเยอะขึ้นนะครับนี่ครับเห็นไหมครับ อันนี้ครับสวยงามครับ8ฟุตราคาก็ไม่แพงนะครับสามารถสอบถามราคาได้ทางเพจริกเกอร์พัทยาแล้วก็ ร้าน ขายอุปกรณ์ตกปลาทั่วไปนะครับ นี่ครับเป็นคัน spinning นะครับคันนี้ที่ผมเอามา ครับสเปคก็บอกมาคร่าวๆนะครับผมก็มีสเปคตรงนี้ไม่เยอะแต่ว่าก็พยายามบอกการใช้งานให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่าไกด์นี่แข็งแรงจริงๆครับเห็นไหมครับ มาครับ เดี๋ยวหลังจากนี้ผมก็จะใช้งานคันนี้นะครับใช้ไปเรื่อยๆให้มันหลากหลายดูว่าการใช้งานเราจะใช้งานจริงแล้วมันจะ สนุกสนานแค่ไหนนะครับเพราะว่าผมก็มีการออกไปตกปลาอยู่ทุกวันแล้วครับก็ใช้งาน กับคันนี้อาจจะได้หลายพื้นที่หน่อยครับก็จากที่ไม่เคยตกปลาชายฝั่งก็อาจจะตกปลาชายฝั่งคราวนี้แหละครับจะเอาคันนี้ไปลองตีดูครับนี่ครับ นี่ครับฝากไว้ด้วยนะครับคัน Attacker Serious ครับ อ่านว่า Serious นะครับ นี่ครับผมไปดู Google มาแล้วครับ Google อ่านให้ผมฟังครับ Serious <laughs> นี่ครับ Serious โอเคครับผมคันตกหน้าดิน สำหรับท่านที่อยู่ภาคกลางที่ตกปลาบ่อผมว่าคันนี้น่าเอาไปทดลองนะครับน้ำหนักเบาด้วยครับนี่ครับน้ำหนักคันเบาครับไม่หนักนะครับประกบรอกสักประมาณเบอร์ 3,000 4,000 น่าจะได้อยู่ครับนี่ครับผมมาครับหลังจากนี้ไปดูคันนี้ใช้งานจริงกันครับ ฝนกำลังลงครับปล่อยๆเลยครับด้านนี้มืดหมดเลยปกติบึงตรงนี้นะครับเป็นบึงน้ำกร่อยนะครับแล้วก็ห่างออกไปประมาณกลางบึงมันจะเป็นเนินทรายอยู่นะครับบ้านผมเรียกโหนทรายครับ ผมพาคันสั้นมามันตีไม่ถึงนะครับเพราะปลามันจะชอบขึ้นกัดลูกปลาอยู่แถวเนินทรายนั่นนะครับวันนี้เลยเอาคัน นี่ครับ ซีเรียสครับ8ฟุตลองดูครับตีไปดูครับใช้แบตเบอร์10นะครับเหยื่อเป็นกุ้งกับปลาทูแขกครับผม เหยื่อเป็นเหยื่อปลาทูแขกลองดูก่อนนะครับ ฝนลงอีกแล้วครับ ลองตีไปไกลๆเลยครับคันยาวๆเรา เหยื่อแรกลงไปแล้วครับ อย่างดวงก่อนครับ คัน8 ฟุตนะครับตีไปแล้วครับเหยื่อแรกครับ ย้ายครับ 5:30ครับลองย้ายมาจุดนี้ดูครับเมื่อกี้ในบึงเงียบนะครับ ลองดูครับ เรียบร้อยครับกระพงแดงครับ <laughs> ไซส์สวยเลยครับ มาแล้วครับ กระพงแดงไซส์สวยเลยครับครึ่งกิโลได้ครับผ่านครับกับคันซีเรียสนะครับนี่ครับตีไปไกลๆตรงนู้นครับผ่านครับผ่าน นี่ครับผลงานครับกระพงแดงครับไซส์สวยเลยครับประมาณครึ่งกิโลครับกับคันนี่ครับ ซีเรียสนะครับได้ผลครับตีไปไกลๆตรงนู้นครับนี่ครับได้ปลาแกงแล้วครับกระพงแดงไซส์สวยครับผม6:30แล้วครับกับการเอาคันซีเรียสมาใช้งาน8ฟุตวันนี้ถือว่าผ่านนะครับได้กระพงแดงไซส์สวยมาตัวหนึ่งครับตัวนี้ประมาณครึ่งกิโลนะครับนี่ครับไซส์สวยเลยครับ
ตรงไหนร้าน
ฮะ
ได้ไหมผมเอง
ได้ตรงนี้
โอ้
ตัวได้สักครึ่งโลได้นะ
ครับ
ไปแล้วครับกระพงแดงเราครับไปอย่างสวยงามเลยครับตัวใหญ่นะครับถ้าแกงก็ได้หม้อใหญ่อยู่ครับนี่ครับคันซีเรียสนะครับ Attacker Serious 8 ฟุตนะครับใช้ดีครับปลายก็ไม่แข็งครับคันไกด์แข็งแรงผ่านเลยครับผมไปก่อนนะครับคลิปนี้ฝากไว้ด้วยนะครับท่านที่สนใจก็ไปดูตามร้านขายอุปกรณ์ตกปลาหรือเพจริกเกอร์พัทยาได้นะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ